อาชีพของการทำเกษตรมันก็ ดุ้มๆดอนๆเหมือนกันทุกๆอาชีพนะทุกคน ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรมันก็ รักในสิ่งที่เราทำวันนี้ก็มาเดินดูในรอบสวนเดินมาสักพักหนึ่งฝนก็ทำท่าจะตกค่ะทุกคนทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะปลูก อย่างหนึ่งก็บางอย่างก็ได้บางอย่างก็ไม่ได้นะแต่
ที่นี่ในสวนฝนมันตกอยู่ที่ภาคใต้ค่ะทุกคน ตกหนักด้วย เวลาเราทำเกษตรเนาะอันนี้เราจะปลูกกล้วยเห็นไหมคะทุกคนกล้วย กล้วยเราจะเป็นเม็ด นะมันมีลูกข้างหลังเห็นไหมมันจะเป็นเม็ด แต่ต้นมะละกอเนี่ย มันก็ไม่เป็นหรอกดูนะ ดู ช่วงฝนตก ก็จะประมาณนี้ วันก่อนมะละกอที่ปลูกอยู่ตรงนู้น มันเกิดเองหอยมันจะอยู่ข้างบนเห็นไหมหอย อืม เห็นไหม ที่นี่หอยเยอะนะ ยิ่งฝนตกอย่างนี้หอยเยอะมากเลย ไปไหนต่อไม่ได้ในฝนอันนี้ไว้รองน้ำนะคะทุกคนรองน้ำไว้ ไว้แบบสำหรับต้นทุเรียน ต้นทุเรียนต้นนี้เวลามันมันใกล้โอ่งน้ำอะค่ะทุกคนช่วงหน้าแล้งเราไม่ได้รดน้ำเนาะมันจะมีละอองน้ำ มีละอองน้ำรดของเขา ละอองน้ำจากแอ่งน้ำที่รองน้ำฝนไว้เนี่ย ในสวนนี่ก็ปลูกปนๆไปโอ้ปลูกไม่ได้ กะเกณฑ์อะไรอยากปลูกอะไรอยากกินอะไรก็ปลูก เนี่ยฝนตกเก็บมะเก็บมะละกอไว้ค่ะทุกคน มันสุกเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอามันก็เปียก ก็เปียกก็เลยเนี่ยรอบๆบ้านรอบๆสวนก็จะอยู่ประมาณนี้ เนาะ ฝนตกก็อยู่ เนี่ย พาอัปเดตเนาะ มะละกอ ถูกฝนไม่มีปัญหาหรอกพวกต้นไม้อย่างอื่นแต่ถ้าทุเรียนเนี่ยมันจะมีปัญหานะถ้าฝนตกแบบ นานๆหลายวันมันจะมีปัญหานะคะอันนี้ก็ปลูกข่านะคะทุกคน ข่าป่านะที่เราปลูกมีทางนี้ก็จะปลูกพวก หลากหลายสายพันธุ์อยู่ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่ค่ะทุกคน กล้วยไข่เนี้ยวันก่อนตัดไปได้เครือหนึ่งไอ้เครือนี้ลูกมันเนาะ อืม เห็นไหมคะ เครือนี้ลูกของเขา เนี่ย เดี๋ยวพาชมสวนหลังบ้านเลยนะคะทุกคน พอเราปลูกปนๆกันไปนะคะ อยากจะเดินออกไปทางโน้นก็ฝนตกหนักเห็นไหมฝนตกหนัก ฝนตกหนักปลูกอะไรได้บ้างปลูกได้นู้นละสวนทุเรียนต้นทุเรียนเราปลูก ภาพตานะ จะให้น้ำเขา เอ่อเขาเป็นน้ำน้ำน้ำฝนนะนะแต่ว่าเขาขังไม่รู้เป็นยังไงรากเขา ปีนี้รู้สึกเราจะเพิ่งเห็นนะเราเพิ่งเคยเห็นนะน้ำขังอยู่ตรงนั้นนะ ในโอ่งนะคะแล้วก็เราก็รองน้ำไว้หน้าแล้งเนี่ยมันจะได้น้ำฝน ผู้ฝนตกหนักค่ะปีนี้ตกหนักจริงๆเพิ่งจะเคยเห็นฝนมาตกฤดูผิดฤดูกาลนะ เนาะ ไปต่อไม่ได้ค่ะอันนี้รอบรอบบ้านเนาะรอบบ้านก็จะปลูกกล้วยปลูก ไอ้ตรงนู้นก็จะปลูกชมพู่ค่ะ นะคะอนุมะละกอต้นนู้น ก็ยืนต้นอยู่สองปีแล้วนี่ก็ต้นทุเรียน นะพาดูรอบบ้านรอบสวน รอบๆในสวนเราแถวนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ทุกคนกล้วยน้ำว้า เนาะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมนะ ก็ขอบคุณมากๆขออนุอนุญาตลงก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ใน ใน เวลาที่สะดวกกว่านี้วันนี้มาในสวน มาอัปเดตสวนฝนตกเป็นยังไงต้นทุเรียนโอเคงามค่ะทุกคนงามงามนะต้นทุเรียนงามมากถือว่าได้ผลผลิตและปีนี้พอฝนตกแล้วก็ปลูกสตอปลูก เอ่อทุเรียนปนๆไปในสวนนะคะขอบคุณนะคะฝนตกเปียกจากทุกคน